สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องซีต้า
แกะกล่องจุ่มกันค่ะ
แค่
อันนี้เป็นอัปเดตบัตนะคะ
และอันนี้เป็น Baby Tee World ล่าสุดนะคะ โอเค เราจะมาแกะกล่องสุ่มน้องซีซ่าหรือว่าพี่จะแกะก่อนดีคะ
ให้พี่ก่อนค่ะ
โอเค อันนี้เราวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วตัวที่อยากได้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย น้องกระต่ายตัวนี้ เห็นไหม น้องกระต่ายตัวนี้ซีซ่าอยากได้ตัวไหน ซีซ่าอยากได้สีเขียว โอเค เราจะมาแกะเลย
ค่ะ แต่ดูการ์ดพี่เจดูการ์ด
ไม่ได้ดูการ์ด เราไม่ได้ดูการ์ด
หลับตานะคะเจ๊ เดี๋ยวหนูเช็คการ์ดให้ เช็คการ์ดให้เช็คการ์ดให้ เช็คการ์ดให้ เอา เฮ้ย
เหมือนการ์ดอยู่ข้างหลัง
ไม่มือค่ะ ดูให้หนูดูการ์ดให้
ซีซ่าอย่าเอาการ์ดขึ้นมานะ อย่าเอาการ์ด <laughs> อย่าเอาการ์ดขึ้นมาอย่า อันนี้เอ้ยทำไมทำหน้าตื่นเต้นอย่างนั้น โอเคโอเค โอเค
วิแพนด้า
เฮ้ยดูหน้าตาร้องไห้
นี่แก มันมีอันนี้มาให้ด้วยอ่ะ
แม่ มันคืออะไร เฮ้ย แม่ อุ้ยตกใจคิดว่า secret เห็นหูมันเหมือนกันไม่ใช่ ไม่ใช่ ตาซีซ่า
มาค่ะหนูนะคะ
เย่
หนู
น้องแพนด้า
อยากได้ตัวหนูอยากได้ ตัวนี้นะคะ อยากได้ตัว
ดอกไม้สีแดง ไม่ได้
เจ๊อยากได้ดอกไม้สีแดงหนูอยากได้ปลานะคะมาเก็บกันเลย
โอเคค่ะ แกะให้คนดูเห็นด้วย อึ๊บ โอเค โอเค
ตามหนูตามหนู
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาซองออกให้ ซีซ่าคือมันแบบว่ามันไม่ได้มันเห็นชุดอะแป๊บนึงนะ
เอาชุดออกก่อนเอาชุดออกก่อน
โอเคเอาชุดออกก่อน อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเห็นแล้ว แกะได้ไหม แกะไม่ได้ก่อน ให้ฉีกให้ไหม
ไม่เป็นไร
เอ้ยได้แกะให้มาทั้งนั้นอะอย่าใช้ฟันแกะ
พอ
ไปเอานี้เอา
เห็นตัวน้องแล้ว
คือมันมีที่แต่งตัวของน้องด้วยอ่ะ ก็คืออันนี้
ที่เข็ดปะ
ไม่ใช่ซีซ่าได้เป็นตัวนี้ค่ะ
นี่
นี่
อ๋อ
เป็นน้องเป็ดอาบน้ำน้องเป็ดง่วงนอนหรือเปล่า นี่อุ๊ยน่ารักมาก ดูมีหมอนด้วยนี่
นอน
ดี
ก็ขั้นขาแล้วใส่
ให้ดูเดี๋ยวค่ะ
นานาบูมาค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะ อัพตับนะคะ
เป็นไงคะ ผิดหวังไหมได้ตัวนี้
ไม่ผิดหวังค่ะแต่ชอบไปตัว <laughs> นี้มากกว่านะคะตอนนั้นเล่นน้ำหนักนะคะ
นี่ <laughs> เอ้ย คือตัวอะไรนะนี้ทำไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูการ์ดก่อน
อย่างนี้ อึ๊บ อึ๊บ นี่
ข้างขาเราได้อะไรนี่
นี่
นี่
วันนี้เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
นี่เนี่ย
ไว้เราจะมาแกะให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ค่ะนี่เนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่เนี่ย